ดีเจพุฒประสบอุบัติเหตุทางกีฬากระดูกร้าวเตรียมตัวเข้าผ่าตัดเร็วๆนี้ เรียกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกอ่อนที่กำลังอยู่ในช่วงนอนน้อยค่ะอย่างคุณพุฒ พุฒิชัย และคุณจุ๋ยวรัทยาพอทั้งคู่นั้นนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงลูกชายน้องพีเจด้วยกันเองแบบไม่มีพี่เลี้ยง ต้องสลับกันดูค่ะพ่อพุฒกะกลางคืน แม่จุ๋ยกะกลางวัน แต่ด้วยความที่บางครั้งนะคะ คุณพ่อเองก็ต้องไปทำงานก็เลยต้องมานั่งคุยกันใหม่ว่าต้องมีพี่เลี้ยงแล้ว ซึ่งก็สรุปว่ามีพยาบาลไปกลับมาช่วยดูแลในวันที่พ่อพุฒเนี่ยไปทำงานนั่นเองค่ะ แต่ถึงช่วงแรกๆค่ะจะเหนื่อยต้องนอนน้อย แต่เพื่อลูกชายหัวแก้วหัวแหวนค่ะ คุณพ่อพุฒคุณแม่จุ๋ยก็ยอมเพื่อลูกค่ะ พยายามปรับตัวกันไป เรียกว่าเป็นการเหนื่อยที่มีความสุขสุดๆ จนทั้งคู่ค่ะก็เอ่ยปากว่าอยากมีลูกคนที่สองเหมือนกัน หลายๆ คนก็เชียร์ว่าอยากให้มีเลย เพราะว่าหลังจากที่มีคนแรกแล้วเนี่ยคนที่สองจะท้องง่าย แต่ถ้าหากว่าอายุเยอะมากแล้ว แล้วว่าน้องเนี่ยยังไม่มาก็คงไม่เอาคนที่สองแล้วค่ะ แถมล่าสุดในด้านคุณพ่อพุฒนะคะ ก็ประสบอุบัติเหตุขณะเล่นฟุตบอลจนกระดูกเนี่ยร้าวเลยทีเดียวค่ะ ต้องใช้ไม้เท้าเนี่ยช่วยพยุงตัว แล้วก็เตรียมตัวเข้าผ่าตัดนะคะ ในเร็วๆนี้ค่ะ งานนี้นะคะทำเอาคุณแม่จุ๋ยเนี่ยต้องดูแลทั้งลูกทั้งสามีเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเราไปฟังจากปากทั้งคู่เต็มๆกันเลยดีกว่าค่ะ
คือตอนแรกอะเลี้ยงกันเองแบบไม่มีพี่เลี้ยงก็คือตกลงกันว่าเฮ้ยเราจะดูแลลูกทุกๆ step นู่นนี่
มั่นใจมากเราสองคน เป็นพ่อแม่แบบ
ใช่
full time
เดือนแรกเลี้ยง24 ชั่วโมง หมีแพนด้าไงคะ
ล้มตึ้งไงคะทุกคน
ลมตึ้งลมตึ้งจริงๆ24 ชั่วโมงก็คือพุฒจะเป็นกะกลางคืนจะเป็นกะกลางวันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ว่าพุฒต้องไปงานใหญ่ ก็คือต้องไปพิธีกรแล้วก็คุยกันว่า เฮ้ยถ้าแบบเนี้ยมันแรมต่ำที่รักทำงานไม่ได้หรอกคือแล้วงานใหญ่มันต้องโฮทั้งงานอะ
แล้วเขาคนเดียวเขาก็ลำบากด้วยเพราะว่าเขาก็ต้องมีปั๊มนมมีทำนู่นนี่นั่นแล้วโอ้โหเวลาลูกร้องอะไรเงี้ยคือลำพังเขาคนเดียวก็คงจะแบบหัวหมุนน่าดูเราก็เลยมานั่งคุยกันใหม่ว่าโอเคถ้าเราจะเป็นพ่อแม่
ใช่ใช่ค่ะ
full time อ่ะเราต้องมีเวลาให้เขาจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยตกลงว่า
ใช่ค่ะ
เรามีพี่เลี้ยงสักคนหนึ่ง
เพราะว่าบ้านเราอ่ะ
เปลี่ยนใจ
คือคุณพ่อคุณแม่เราอายุเยอะแล้วเราก็ไม่อยากให้ท่านแบบต้องลำบากอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้ให้คุณตาคุณยายอากงอาม่ามาเลี้ยงนะคะแล้วก็
ครับ
ก็เลยกลายเป็นสองคนจริงๆอ่ะแบบจริงๆไม่มีใครเลยนะผู้จัดการอะไรก็คือไปเที่ยวเกาหลีอะไรเงี้ยนะคือแบบไม่มีจริงๆทีเนี้ยมันก็เลยลองเริ่มต้นด้วยว่าเรามีพยาบาลแบบเหมือนไปกลับอะค่ะแบบ one day อย่างเงี้ยมาช่วยในวันที่คุณพุฒต้องไปทำงานแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันพอจะจัดการชีวิตได้เออ
work เนอะ
work เนอะ
พอรู้สึกว่าได้นอน3ชั่วโมงติดกันแล้วแบบอ๋อการนอนติดกัน3ชั่วโมงเป็นอย่างนี้นี่เอง
แค่3 ชั่วโมงนะปกติหนูนอน10 ชั่วโมงนะ ทีเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับเราเองแล้วก็เรายังต้องทำงานต้องกินต้องใช้ต้องเลี้ยงลูกอะค่ะมันก็เลยเริ่มปรับตัวแต่ว่าก็ได้ลองแล้วในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจว่า24 ชั่วโมงเนี่ยเป็นยังไง
เตรียมพร้อมอีกสักคนดีไหมคะ
อยากได้
เออ
ผมก็อยากได้แต่ว่าก็ต้องดูคนนี้ด้วยว่าเขาสภาพร่างกายเขาพร้อมตอนไหน
เออ
ค่ะหนูก็
เลยปะล่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นขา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 
ปั๊มนมก่อนปั๊มนมก่อน
ไม่ขา
อ๋อ
ขา
ขาเราอะ
เตะบอลแล้วก็ เป็นอุบัติเหตุทางด้านการกีฬาครับการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็กระดูกร้าว
การเล่น
อืม
ก็เลยต้องเข้าผ่าตัดเพื่อที่จะตัดกระดูกที่ร้าวออกแล้วก็ให้เขาฮีลตัวเองแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ ครับ
ตอนนี้ระยะเวลานานเท่าไหร่แล้วคะที่ไปผ่าตัด
เพิ่งผ่ามาได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยครับ
อืม
ใช่
สู้ชีวิตไหมสู้ชีวิตไม่ไหวตอนนี้
เอออ่ะแล้วอย่างงี้ช่วย
ต้องมางาน
แล้ว ประมาณเดือนคุณหมอบอกว่าประมาณเดือนกว่าๆเดือนครึ่งประมาณนี้ครับครับที่จะต้องแบบว่า อย่าไปลงน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยมากครับ
ช่วยดูแลพีเจไงคะ
นั่งให้นมค่ะ
ให้นม
แต่ว่าเขายังอุ้มได้
แต่ต้องเป็นแบบนั่งอุ้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ
ให้นมได้
พากล่อมนอนอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้นั่งอุ้มได้
ประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ว่าคือเขาอะ <laughs> แต่ก่อนหน้านี้ค่ะคือเขาทำเต็มที่มากในการดูแลลูกคือเราไว้ใจเขาได้เลยแล้วเขาก็เหมือนทำหน้าที่แทนเราคือทำไม่ได้อย่างเดียวคือการให้นมเข้าเต้าแล้วก็การปั๊มนมเท่านั้นเอง
ถึงแม้ว่าจะเดินไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่ก็ยังช่วยอุ้มลูกได้ค่ะ เอาเป็นว่าขอให้ดีเจพุฒนะคะหายไวๆนะคะ